สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว Wireless All in One นะคะ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับคู่มือค่ะ Wireless ตัวนี้นะคะ นอกจากจะสามารถเป็น Wireless Charge ได้แล้ว ก็ยังเป็นลำโพง แล้วก็สามารถฟังวิทยุได้ด้วยนะคะ อันนี้คือหน้าตาค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าหมุน ก็จะเป็นเร่งเสียงนะคะ ถ้าเบาก็จะตรงนี้ สามารถกด stop ได้ นี่นะคะจะเป็นปุ่มต่างๆนะคะ ในการใช้งาน อันนี้จะเป็นปุ่มบวกลบก็คือเหมือนเปลี่ยนเพลงนะคะ ก็สามารถแบบย้อนเพลงก่อนหน้านี้แล้วก็ไปเพลงถัดไปนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มที่กดเป็นโหมดวิทยุค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มตั้งนาฬิกาค่ะ อันนี้เป็นปุ่มเปิดใช้งาน พอเปิดใช้
Pairing mode.
ใช้งานแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ
Paired.
ข้างหลังนะคะก็จะมีรูเสียบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหูฟังสายชาร์จนะคะ แล้วก็จะเป็นสำหรับเสียบชาร์จไวเลสนะคะ แล้วก็เป็นรูเสียบการ์ดเข้าไปนะคะ วิธีใช้งานนะคะ ถ้าเกิดเราอยากตั้งนาฬิกานะคะ ก็กดตัวนาฬิกา นี่เขาก็จะขึ้นเป็นกระพริบอย่างนี้ ถ้าเราจะตั้งเป็นเก้าโมงก็แค่กดบวกตัวนี้เข้าไป อ่า ถ้าเป็นแปดโมง ตอนนี้แปดโมงห้าสิบเจ็ด โอเค ถูกต้อง
Auxiliary connection. Pairing mode. Paired.
การชาร์จไวเลสชาร์จนะคะ เราจำเป็นต้องเสียบสายชาร์จไว้ตลอดนะคะ แล้วก็สามารถเอาโทรศัพท์วางบนนี้ได้เลย ถ้าชาร์จเข้าแล้วนะคะ จะมีไฟสีฟ้าขึ้นอย่างนี้นะคะ ระหว่างชาร์จโทรศัพท์นะคะ เราก็สามารถฟังเพลงไปด้วยได้นะคะ ดีมากๆเลย
มีหยุดหนึ่งวัน
โดยการชาร์จไวเลสชาร์จนะคะ เราจำเป็นต้องเสียบปลั๊กไว้อย่างนี้ตลอดนะคะ แล้วก็สามารถเอาโทรศัพท์วางไว้ได้เลย ถ้ายังไม่ได้วางโทรศัพท์นะคะ จะมีไฟสีแดงขึ้นอย่างนี้เลยนะคะ